ความเป็นตัวตนของตัวเองคำว่าไม่ยอมนะคะในหลักที่มันไม่ถูกต้องอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตที่คิดจะเลือก ฝรั่งเนาะและคิดจะเลือกมาอยู่ต่างแดนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าก็ได้ให้เกียรติจากคุณยายเนาะคุณป้านะคะอายุ72ปี เนาะเป็นเลือกเป็นคุณแม่ก็ได้เลยนะคะเพราะแม่ยายจ๋าอายุ70เนาะ ก็ได้เขียนเข้ามานะคะก็มาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจของทุกๆคนเนาะชีวิตนะคะเราต้องเป็นตัวตนของตัวเองอันนี้ในเนื้อเรื่องที่ยายจ๋าอ่านเมื่อคืนประทับใจมากก็เลยขออนุญาตเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อที่จะเป็นพลังเริ่มต้นในต่างแดนให้สาวรุ่นหลังนะคะรุ่นเก่าอาจจะช้าหรือสายไปเนาะ แต่กระบอมีคำว่าสายเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะทุกคนเปลี่ยนแปลงเจ็บช้ำเปลี่ยนชีวิตลุกขึ้นมาสู้กันก็มากมายตัวอย่างที่ยายจ๋าได้พูดคุยเนาะก็ขอบคุณนะคะคำ แนะนำหลายเรื่องราวที่เข้ามานะคะเริ่มต้นกันเลยเนาะมาอ่านกันเลยนะคะในความรู้สึกที่อยากเป็นพลังให้กับทุกๆคนเนาะสวัสดียายจ๋าชอบมากถึงจะอายุน้อยกว่า ของอายุน้อยกว่าป้านะคะป้า72ปีแต่ และเรื่องที่น้องเอามาพูด เป็นความจริงเห็นใจหญิงไทยทุกคนที่มาใช้ชีวิตในต่างแดนเพื่อครอบครัวและทางบ้านเขาไม่รู้ว่าเราลำบากอดทนแค่ไหน ว่าเขาสบายได้เพราะความลำบากของลูกนะคะของเราเนาะส่วนชีวิตของป้าก่อนจะมาอยู่เมืองนอกก็ลำบากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะคะแต่ไม่ค่อยมีอิสระเท่าไหร่คงจะเป็นนิสัยของ เป็นคนชอบอิสระนิสัยของคุณป้าเป็นคนชอบอิสระนะคะเป็นคนไม่ชอบเรียนมีพี่ชาย2คน แต่อายุห่างกันมากป้าเป็นลูกหลง พี่ชาย2คนเรียนจบปริญญาทุกคนใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพป้าอยู่บ้านกับพ่อแม่นะคะจบมศ.3 เนาะออกจากโรงเรียนพ่อแม่ก็โอเคเพราะเราเป็นลูกผู้หญิงแต่งงานไปสามีก็เลี้ยงเองคำนี้ในเมืองไทยจะเป็นเหมือนกันนะคะเหมือนยายจ๋าออกจากโรงเรียนเนาะ พ่อนะคะก็คือให้ขาดออกป.6 ยังไม่จบนะเข้าไร่เข้าสวนเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงจะเรียนอะไรมากมายสมัยโบราณนะคะ <laughs> สมัยโบราณนะคะเขาก็จะบอกว่า เอาผัวไปก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเฮ็ดกินอยู่บ้านนะความรู้บ่สำคัญนะคะนี่คือสิ่งสำคัญเนาะกับรุ่นสมัยก่อนนะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคะเขาไม่ผลักดันเลยป้าก็ไม่ติดใจเพราะตัวเอง เพราะตัวเราเองนะคะก่อนอื่นพ่อแม่เขามีบ้านให้คนเช่า6หลังเป็นรายได้ป้าก็รับจ้างซักเสื้อผ้า คนเช่าบ้านเป็นรายได้จนอายุ21ป้าเจอกับแฟน ที่เจอเขาจาก ที่คนหนึ่งพี่คนหนึ่งที่เขาเช่าบ้านทำงานแคมป์และเขาก็มีแฟนฝรั่งด้วยเขาเป็นรุ่นพี่แกนิสัยดีวันหนึ่งเขาถามป้าว่าเขา มีเพื่อนที่แคมป์เพิ่งมาเมืองไทย3 เดือนนิสัยดีมากไม่ดื่มไม่ดูดบุหรี่พี่เขาแนะนำให้ป้า ก็พูดเล่นๆว่าพามาเลยเขา มาจริงจริงป้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแต่พี่เขาก็เป็นคนอธิบายให้เขา ก็มาหาทุกวันที่บ้านพี่ พ่อแม่ของป้ารู้เข้าไม่พอใจมาก เขาให้ฝรั่ง มาที่บ้านถ้าจะมาแฟนของป้า มาเป็นแฟนของป้าเขาก็มา เขาก็มีหนังสือแปลเป็นภาษาไทยมาด้วยทุกครั้งนะคะเพราะว่าพูดกันเนาะป้าพูดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พ่อแม่ไม่ชอบเลยกลัวชาวบ้านจะดูถูกเพราะป้าเป็นลูกสาวคนเดียวรู้จักกันได้ราว1 เดือนแฟนป้าโดนย้ายไปโคราชพ่อแม่ก็ดีใจเห็นไหมฝรั่งมันก็อย่างนี้แหละ พ่อแม่ดีใจฝรั่งก็อย่างนี้แหละวะซานบอกลูกสาวป้าก็พยายามทำใจอีกไม่นาน เป็นวันสงกรานต์ป้าได้ไปเล่นสงกรานต์มีป้าคนหนึ่งอยู่ใกล้บ้านแกบอกฝรั่งที่มาหาเขาคอยแกอยู่ที่บ้านป้าตกใจจริงจริงเหรอนี่พอป้ามาบ้านก็เจอเขาเขาขอแต่งงานอุ้ยป้าบอกเขาด้วย เขาต้องพูดกับพ่อกับแม่ก่อนแต่ป้าก็พูดกับพ่อกับแม่แต่เขาไม่ยอม เขาบอกถ้าแกจะแต่งงานกับ เขาแกออกไปจากบ้านไล่ป้าออกจากบ้านเลย เขาขายหน้าเพื่อนบ้านจะนินทาว่าป้ากับแม่นิสัยเดียวกันใจร้อนนะคะ ใจร้อนและหายเร็วโกรธง่ายหายเร็วเนาะทะเลาะกัน บ่อยแต่พ่อใจดีตามใจแฟนป้าเขาขอคำตอบเพราะเขาต้องกลับโคราชและเขาพูดและเขาอยู่ไทยอีกแค่5 เดือนต้องกลับไปที่ USA นะคะ ป้าต้องให้คำตอบเขาป้าเลยตัดสินใจตกลงแต่งงานกับเขาบอกพ่อกับแม่เขาโกรธมากไล่ป้าออกจากบ้านเลย ป้าเลยตัดสินใจไปกับเขาทั้งที่ไม่รู้ว่าเขา ไม่รู้ว่าเขานานเท่าไหร่ ทั้งที่ไม่รู้จักเขานานเท่าไหร่คิดอย่างเดียวไปตายดาบหน้าป้าอายุ21ปีนะคะ แล้วไปแต่งงานที่โคราชแต่อยู่ในแคมป์ แต่งแบบเป็นกลุ่ม สมานฉันท์นะคะจากนั้นก็เริ่มเรียน เริ่มเรื่องพาสปอร์ตวีซ่าอย่างเร็วเพราะมีเวลาแค่5เดือน อาทิตย์สุดท้ายป้ากลับไปลาพ่อแม่เขาก็เสียใจมากบอกถ้าเขาไม่ดีให้กลับมาบ้านเรานะโอ้ยความห่วงเนาะโบราณนะคะเนาะสำหรับพ่อแม่คำนี้ปลื้มนะถ้าได้ยินจากพ่อแม่นะแม่พ่อยายจ๋านางเอ้ยนะถึงเมาก็ช่างเหนื่อยมากก็กลับบ้านเราลูกกินเกลือกินพริกก็อยู่บ้านเรานะคะคำนี้อยากได้นะทุกคนอยากได้พลังกำลังใจจากพ่อแม่นะคะพี่น้องขา เนาะ ถ้าไม่ดีก็กลับบ้านเรานะแต่ป้าบอกเขาว่าจะเดินหน้าไม่ถอยหลังป้าโชคดีที่มีสามีดี ปู่กับย่าดีสามีเขาเป็น professional เปล่าออฟฟิศเนาะ ยายจ๋าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะภาษาอังกฤษ <laughs> เขาเสียชีวิตตอน51อุ้ยเนาะ อยู่กันมานะอายุ21 51ก็ไม่นาน20กว่าปีนะคะเพราะเป็นมะเร็งและปู่ก็เสียไปก่อนสามีป้าพอสามีเสียไปป้าก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลเป็นแม่บ้าน26ปีหลังจากสามีตายป้าก็ดูแลย่าอยู่เมืองเดียวกันสามีเขามีพี่ชาย1คนและเขาก็อยู่ เท็กซัสนะคะแม่ย่าเขามีบ้านของเขาอยู่ใกล้กันกับจากบ้าน กับจากทำงานก็ดูแลแกจนแกเสียชีวิตแกทำพินัยกรรมให้ทุกอย่างแบ่งครึ่งกับพี่ชายอุ้ยโชคดีนะคะป้าไม่คิดเลยว่าเขาจะให้ป้าพี่ชายเขารู้ว่าป้าดูแลแม่มาตลอดทั้งๆ ที่ทำงาน full time นะคะแกไม่สบาย ไม่สบายก็ป้าดูทุกอย่างเขามาไม่ได้แม่มีบ้านสองหลังและเงินหุ้น มากเหมือนกันพี่ชายเขาถามป้าว่าเรื่องบ้านจะทำอย่างไร ป้าบอกขายทั้งสองหลัง นะ ขายแล้วแบ่งกันพี่ชายเขาตกลงเนาะทุกอย่างแบ่งคนละครึ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยป้าอยากจะเล่าเรื่องดีๆให้ฟังเพราะป้าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีทั้งๆที่ไม่รู้ว่าสามีเป็นอย่างไรเสี่ยงเอาสามี เป็นอย่างไรเนาะเสี่ยงเอานะก็คือเสี่ยงเอาทุกคนต้องเสี่ยงนะคะชีวิตเนาะการหาผัวฝรั่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขาความโชคดีเราก็จะเห็นแบบนี้เนาะสามีตายอายุ51ตอนนั้นป้าอยู่คนเดียวตอนสามีตายป้าก็50โอ้ห่างกันแค่1ปีนะคะไล่กันเลยเนาะ 50 51นะคะก็ตอนนี้72แล้วนะป้ามีลูกสาว1คนเขาก็เป็น product เนาะอย่าอ่านเลยภาษาอังกฤษอ่านผิดอ่านถูกนะคะเหมือนกันนะคะทำงานดีเนาะหลาน2คนอยู่เมืองเล็กๆปลอดภัย มาก อยู่เมืองเล็กๆปลอดภัยมากบางครั้งก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยตอนกลับไป5ปีที่แล้วก็สนุกดีแต่ไม่มีอิสระต้องรอ คอยพาไปรอคนพาไปเนาะขับรถไม่ได้อยู่อเมริกาอยากไปไหนขับรถไปเองลูกป้าห่างกัน6ชั่วโมงป้าก็ไป ได้นะคะลาสเวกัสเนาะ ไปคนเดียวด้วยอีกอย่างอยู่ที่นี่ ไม่ต้องแต่งตัวหรือ เมคอัพเลยใส่สบายๆเนาะอะไรคนเขาก็ไม่ใส่ใจมีเงินหรือไม่มีเงินเขาก็ไม่ใส่ใจถ้าเราไม่มีความ เคารพนะคะถ้าเราไม่ทำความเคารพเพื่อนบ้าน ไม่ทำความรบกวนเพื่อนบ้านนะคะโทษทีเนาะเห็นน้องเล่าเรื่องลำบากของหญิงไทยก็เอาใจช่วยให้มีสติถ้าทนไม่ไหวก็ออกจากที่นั่น ถ้าเราขยันอยู่ที่ไหนไม่ตายแน่ๆสามีป้าเขามีงานดีแต่ป้าอยากทำงานเพราะอยากได้เงินที่นี่เขาเรียกว่า social security ใช่ไหม พอสามีตายป้าก็ได้เงินนั้นนะคะ และเงินเกษียณจากโรงพยาบาลและเงินเกษียณของสามีมีบ้านอยู่เราต้องคิดให้ไกลถึงจะลำบากตอนเราอายุยังน้อยก็ให้อดทนเอาขอให้ สบายตอนแก่ ขอบคุณมากค่ะคุณป้าก็พอป้าคิดอย่างนี้นะที่ป้าเล่าให้ ฟังไม่ได้อวดโอ้นะเพียงอยากเล่าเพื่อ เรื่องราวดีๆให้ฟังเพื่อจะ เป็นกำลังใจให้กับหญิงไทยที่ อยากให้รู้ว่า หญิงไทยโชคดีอีกคนหนึ่งโดยบังเอิญเพราะป้าเป็นคนสู้ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุทุกวันนี้ป้าอยู่คนเดียวอย่างเงียบเงียบหัดทำอาหารไทยพอกินได้ <laughs> ไม่มี ไทยทีวีเหรอ นะ ชอบ ดูสดละคร โอเคนะคะเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนอกจากอาหารข้างทางก็อยู่ได้ เนาะ ขอเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าให้ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงมีเงินเป็นล้านนะการสู้ สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง นะไม่ได้ นะไม่แข็งแรงไม่ได้นะทั้งครอบครัวและสามีของน้องจ๋าโชคดีได้คนดีน้องก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีเรื่องปู่ก็ขอให้เป็น เวลาของเขาสามีเราเข้าใจก็พอแล้วป้าอนุญาตให้แชร์ ได้กับหญิงไทยคนหนึ่งที่โชคดี ใช้ชื่อว่าป้าเดือนนะคะโอ้ยขอบคุณมากๆเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะการเริ่มต้นนะ1ใจเด็ด2ใจกล้านะคะ3สิ่งที่เราต้องการเนาะ สู้และพูดคุยโชคดีความโชคดีเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนหวัง เห็นไหมเนี่ยสามีตายนะคะการทำพินัยกรรมเนี่ยมันชัวร์ๆเนาะ พี่ชายก็ถือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะติงไม่มีสิทธิ์ที่จะติงแล้วเขาก็ได้ในสิ่งที่สามีวางแผนให้แม้กระทั่งย่านะย่านี่สุดยอดเลยอะทำพินัยกรรมให้ ลูกสะใภ้ และลูกชาย นี่ถึงบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนโชคดีนะคะพี่น้องคะ รู้จักกันปุ๊บปั๊บสมัยก่อนฝรั่งไปทำแคมป์ คนที่บ้านยายจ๋าก็เล่าสู่กันฟังเหมือนกันไปเป็นคนใช้ฝรั่งมีฝรั่งชอบแต่กลัวนะ แต่คุณป้าใจเด็ดเนาะ คุณป้าใจเด็ดมากๆนะคะมันเป็นบุญวาสนาเนาะสวรรค์สร้างมาวาดมาที่จะให้เราเจอ บางครั้งการที่คนลำบากหรือว่าจะเจอผู้ชายที่แย่มันอาจจะเป็นเวรกรรมแต่ปางก่อนถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็จะ ยอมรับนะคะพี่รุ่นเก่าๆเขาก็จะยอมรับสภาพคำนี้เนาะ แล้ววันนี้ลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่ก็เป็นพลังนะคะอันนี้ก็ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยเนาะอยู่ที่อเมริกานะคะมีลูกสาว1คนมีสามีที่ดีนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดีแนะนำสามีให้เนาะ ชีวิตในต่างแดนก็มีความสุขตรงที่ว่าอิสระนะไอ้เรื่องการแต่งตัวหรือว่าการมองหัวจุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรกๆเรามาอยู่ใหม่เขาอาจจะมองเพราะว่าคนหัวดำมันก็จะเป็นส่วนนั้นคือ อุ้ยผู้หญิงฝรั่งที่ ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วกลับมาทิ้งเมียธรรมดานะคะคนแป้วหัวใจแป้วมองคนหัวดำก็รู้สึกเจ็บแต่พอเราอยู่เวลามันวัด ความเป็นตัวตนของเราให้เขาเห็นเหมือนเพื่อนบ้านเหมือนแถบเนี้ยทั้งอำเภอตรงนี้ยายจ๋าไปไหนทุกคนจะรู้จักนะคะเนาะเหมือนว่าลูกสะใภ้ปู่เพราะปู่จะเป็นคนดื่มที่กาแฟใช่ไหมสิ่งดีไม่ดีมันก็จะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยถ้าอยู่ต่างแดนเนาะถึงแม้เราจะเจอเริ่มต้นไม่ดีก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเรานะต้องมุ่งมั่นนะงานคือหลักค้ำประกันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเข้มแข็งนะคะพี่ คุณป้าขนาดคุณป้าเดือนขนาด สามีนะคะมีงานดีมีเงินให้แต่ความภูมิใจที่ได้ออกไปทำงานเพื่อ เพิ่มเติมความรู้นะคะพัฒนาตัวเองที่จะอยู่ในต่างแดนอย่างมีความสุขและอย่างมีคุณค่าในตัวเองอ่ะแล้วเป็นความภูมิใจเรายังได้ดูแลคนที่รักนะเจอคนดีเราก็ดูแลถูกไหมพ่อแม่ดีอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่สุดยอดขอบคุณคุณป้าเดือนมากๆนะคะที่มาเล่าความรู้สึกดีๆเนาะการสู้ชีวิตการดูแลนะคะความดีของเราก็ชนะใจตอบแทนด้วยสมบัติที่แม่ย่าทำพินัยกรรมให้โอ้โหเนาะโชคดีมากๆนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยายจ๋า และก็ขอบคุณคอมเมนต์ยาวๆนี้ที่ให้ยายจ๋าได้มาอ่านได้มาส่งพลังนะคะถ้าใครโชคดีเนาะ ชีวิตหาผัวฝรั่งเนี่ยก็เหมือนซื้อหวยนะรางวัลที่1ที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องแย่ๆหรือว่าเรื่องที่จะตกยากหรือว่าเจ็บปวดในช่องยายจ๋านะคะเพราะว่ามีคนถามมาเหมือนกันโอ้ยบ้านยายจ๋ามีแต่เรื่องเศร้าๆแท้เรื่องดีคือบ่ค่อยมีนะคะขอบคุณคุณป้าเดือนหลายๆเด้อมื้อนี้นะคะที่มาส่งกำลังใจให้เห็นว่าโชคดีมีอยู่จริงนะคะและทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ สู้ๆโอกาสต้องเป็นของเรานะคะสวัสดีค่ะ